เล่นงานหัวโจมตีจุดเดิมนะครับ เห็นไหม หนึ่งนะครับแล้วไหล ตรงนี้ไว้ เห็นไหมเข้าไป นะครับ ทิ้งเขาลงนะครับหรือเราบิด
Oh yeah.
เล่นงานหัวโจมตีจุดเดิมครับหมุนมือลงคืนนี้ นะครับแล้วก็มาไขว้ อ่ะเห็นไหม
มือลง
ใช่ ครับแล้วไหล เห็นไหมอ่า มา control นะครับอ่ะไหลมาส่วนนี้นะครับแล้วมา control เห็นไหม ไหลมา เข้าสู่ขั้นตอนของการปลดอาวุธป้องกันการศอกเห็นไหม ดึงเข้ามาให้ชิด เห็นไหมบล็อก
ล็อก
อ่า ขา อาโทษอีกที นะเพื่อเห็นภาพชัดนะครับ มือนี้ อ่า ลง นะครับเชือด นะถ้าต้องการจะใช้แขนเขาก็แค่ลงตาม นะนะครับ เห็นไหม หนึ่งนะตรงส่วนนี้แต่จะทำใหม่ให้มันไหลขึ้น นะ นะเชือดนะครับเพื่อที่จะมาสู่ขั้นตอนของการ ปลดอาวุธให้เขาเข้ามาชิด ไหล นะ ให้เขาลง แล้วเชือดนะครับแค่นี้ นะครับอันนี้คือไม่เอาแขนเขา เป็นต้นอ่ะมา เห็นไหมเป็นต้นนะครับ ไหลไป นะในส่วนนี้แล้วเข้าสู่ขั้นตอนของการ ปลดอาวุธลากมาให้ชิดอ่าป้องกันการศอก นะบล็อกไว้ไหล นะ ลงตาม นะ เพื่อให้เกิดความรัดกุม นะครับ บล็อกไว้ให้ชิดนะครับเล่นงานได้ จับคว่ำให้หันไปทางโน้น นะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เรา แค่นี้อ่ะนึบ นะ ดึงมาให้ชิด นะครับเป็นต้นเชือดเข้ามาไหลไป เห็นไหมให้ชิด นะ ปลดอาวุธ ป้องกันการศอก ไหลไปดึงมานะบล็อกนี้นะครับอย่างนี้ได้ทั้งนั้นนะครับ หมดหน้าที่ตรงนี้บล็อกตรงนี้ไว้ เห็นไหมเข้าไป นะครับ ทิ้งเขาลงนะครับหรือเราบิดก็ได้ เห็นไหม
ได้
ถ้าเราบิดมันจะ smooth กว่า นะครับไปต่อ นะหรือถ้าจะโหดร้ายหน่อย นะก็ขึ้นมาสอดพวกนี้นะครับขึ้นมาสอดพวกนี้ แล้วแต่ได้ทั้งหมดเชือดนะครับ เชือดหรือไม่เชือดก็แค่ control ไว้ จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้